เขาบอกว่าอะไร เขาให้เซตมาให้พิจารณาว่าข้อความใดต่อไปนี้ไม่ถูกต้อง หนูดู choice ก่อน choice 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 เป็นอะไร choice คือแทนความเป็นสมาชิกกับไม่เป็นสมาชิก เพราะฉะนั้นเช็คแค่ความเป็นสมาชิกเฉยๆ เช็คความเป็นสมาชิกเช็คยังไง เช็คยังไง ตัดปีกาที่โจทย์ออก ตัดปีกาที่โจทย์ ปีกาด้านนอกนะ ปีกาด้านนอกแค่ด้านเดียว เช่น อย่างนี้โจทย์ออกมาอย่างนี้ถูกไหม ปึ๊บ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  เห็นไหมอันนี้คือที่โจทย์ให้มา เช็คความเป็นสมาชิก ตัดปีกาด้านนอกออก ตัดออกไป ตัดออกไปแค่ชั้นเดียวนะ อย่าไปตัดชั้นนี้นะ ห้ามตัดนะ เพราะฉะนั้นตัดแค่ชั้นเดียว แล้วดูว่าในสมาชิกของเซต A เนี้ยเราตัดปีกกาเราได้อะไร เราตัดปีกกาเราได้สมาชิกแล้ว เพราะฉะนั้นการตัดปีกกาได้สมาชิก หนูเอาสมาชิกที่ได้ในเซต A ที่หนูตัดปีกกาแล้วอะไปเทียบกับในโจทย์เลย ไปเทียบกับในตัวเลือกเลยดีกว่าอย่างข้อแรกเขาบอกว่าอะไร 4 กับ 5 เป็นสมาชิกของเซต A ถูกไหมเนี่ย 4 5 เซตของ 4 5 พี่บอกว่าไง ดูตัดปีกกาแค่โจทย์ก็พอ ถูกปะตัดปีกกาแค่โจทย์แล้วดู หนูดูซิ อันนี้เป็นสมาชิกไหม เนี่ยเซตของ 4 กับ 5 นี่ไง เห็นปะ เพราะฉะนั้นข้อ 1 ถูกไหม ถูกต้อง แต่อย่าเพิ่งกา เขาถามว่าข้อใดไม่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบเนาะ โอเค มาดูอันที่ 2 ข้อ 2 ช้อยข้อ 2 เขาบอกอะไร 4 เป็นสมาชิกเซต A ไหม เป็นไหม นี่ไง พอเราตัดปีกกาแล้วเราได้แค่ 2 4 แล้วก็ปีกกา 4 5 เพราะฉะนั้น 4 ถือว่าเป็นสมาชิกไหม เป็น เพราะฉะนั้นข้อ 2 ถูก ข้อ 3 เขาบอกว่าอะไร ปีกกา 2 ชั้น แล้วก็ 4 5 เป็นสมาชิกเซต A ไหม เป็นไหม เหมือนไหม เหมือนในเซต A ไหม มันคล้ายๆ แต่ว่ามันคล้ายกับตัวนี้ มันคล้ายกับตัวนี้ ถูกปะ แต่ว่าตัวนี้คืออะไร ปีกกาชั้นเดียวแล้ว 4 5 แต่ choice เขาบอกว่าอะไร เป็นปีกกา 2 ชั้น เพราะฉะนั้นถูกหรือไม่ถูกเนี่ย ผิด เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด อ้าว แล้วข้อ 4 ล่ะ 5 เขาบอกว่า 5 ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ถูกไหม 5 ไม่เป็นสมาชิกของเซต A ถูกไหม ถูกเพราะน้องๆบางคนอย่าเพิ่งไอ้นี่นะ สับสน บอกบางคนบอกพี่ในนี้ก็มีนี่น่ะเห็นป่ะในนี้ก็มี5แต่ว่าองค์ประกอบของ จำนวนสมาชิกของเซต A มีกี่ตัว บอกพี่ก่อนจำนวนสมาชิกของเซต A มีกี่ตัว มี3ตัวนะมีแค่3ตัวนะมีตัวนี้1ตัวตัวนี้1ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวหนูดูจากคอมมาหนูดูจากคอมมาที่อยู่ข้างนอกปีกกา ที่มันคั่นกันอยู่หนูดูคอมมาหนูจะได้ไม่สับสน โอเคเนาะเพราะฉะนั้นมันมีแค่3ตัวเท่านั้น ไอ้วงเล็บไอ้ปีกกาใหญ่ๆเนี่ยนี่คือ1ตัวนะอย่าไปแยก4กับ5นะเพราะฉะนั้นข้อ4เขาบอกว่าไง5ไม่ใช่สมาชิกเซต A ถูกไหมถูกแล้วเพราะฉะนั้นตอบข้ออะไรข้อ3เลย